โรงเรียนบ้านห้วยแทง ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 5 หมู่ 5 ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 มีบุคลากรทั้งหมด 9 คน โดยมีนายทวีชัย อำพุทธ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 60 คน ระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 11 คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 49 คน หลังจากโรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนโรงเรียนแกนนำพลิกโฉมโรงเรียนตามแนวทาง BBL โรงเรียนบ้านห้วยแทงได้จัดการเรียนรู้ BBL โดยใช้หลักการเรียนรู้กุญแจ 5 ดอก สู่การพลิกโฉมการเรียนรู้ ดังนี้ กุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่น ทางโรงเรียนได้ปรับสนามสำหรับผู้เรียนได้เล่น ได้ออกกำลังกาย เพื่อพัฒนาและจัดสมดุลของการทำงานของสารสื่อประสาทของสมอง ต้องมีฐานที่หลากหลาย เช่น ปีน กระโดด มุด เพื่อให้ร่างกายได้พัฒนาทุกอิริยาบถ เป็นการขยับกาย ขยายสมอง ทำให้เด็กมีสมาธิ เกิดการเรียนรู้ และการจดจำสูงขึ้น กุญแจดอกที่ 2 ห้องเรียนเปลี่ยนสมอง ทางโรงเรียนได้สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดโต๊ะ เก้าอี้ ให้มีความสะอาด สวยงาม การจัดบอร์ดความรู้ เป็นบอร์ดที่ใช้งานง่าย ใช้ได้หลายครั้ง เช่น บอร์ดตะแกรง การจัดมุมการเรียนรู้ เพื่อเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะ เกิดการเรียนรู้ตามความสนใจ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กุญแจดอกที่ 3 กระบวนการเรียนรู้แบบ BBL ทางโรงเรียนได้นำกระบวนการเรียนรู้แบบ BBL มีการเรียนการสอน 5 ขั้น ดังนี้ ขั้นที่ 1 อุ่นเครื่อง ขั้นที่ 2 นำเสนอความรู้ ขั้นที่ 3 ลงมือเรียนรู้ ขั้นที่ 4 สรุปความรู้ และขั้นที่ 5 ขั้นนำไปใช้ในชีวิตจริง กุญแจดอกที่ 4 หนังสือ แบบฝึกหัด และใบงาน ทางโรงเรียนได้เลือกหนังสือ แบบฝึกหัด และใบงานที่มีความสัมพันธ์กับผู้เรียน มีภาพประกอบที่เหมาะสม มีคำศัพท์ประกอบ มีเนื้อหาที่ชัดเจน เข้าใจง่าย และมีขนาดตัวหนังสือที่เหมาะสม กุญแจดอกที่ 5 สื่อและนวัตกรรมที่กระตุ้นสมอง ทางโรงเรียนได้เลือกใช้สื่อที่ทำมาจากวัสดุที่หาง่ายและประหยัด มีการตกแต่งให้สวยงาม กระตุ้นให้ตื่นตัว ท้าทาย อยากลอง อยากลงมือทำ เป็นสื่อที่ใช้แล้วรู้สึกว่า การเรียนคือการลงมือปฏิบัติ ได้เล่น ได้สนุกกับเพื่อน โรงเรียนบ้านห้วยแทง ขอขอบคุณค่ะ